นี่แหละค่ะคุณประชุมมาลีนนท์ประธานเจ้าที่บริหารกลุ่มบริษัท BC World จำกัดมหาชน แล้วก็ตามด้วยไฮไลท์ของงาน แล้วก็จับสลากแบ่งทีมปีนี้มี2สีจำไว้เลยนะคะ
ค่ะ
สีน้ำเงินกับสีเหลืองค่ะ
อา
พี่อาร์วิบูลย์นั่งแท่นผู้จัดการทีมสีเหลืองโดยมีพี่ป๋อณัฐวุฒิเป็นกัปตันทีมฝ่ายสีน้ำเงินได้แก่พี่จอนนี่แอนเฟอร์เดเป็นผู้จัดการทีมพี่ออฟพงษ์พัฒน์เป็นกัปตันแล้วก็พี่ปีนี้มีเพิ่มพิเศษตำแหน่งมานะคะ
ครับ
ค่ะ
คือรองกัปตันค่ะก็ได้คู่สีแต่ต้องแยกกันแล้วนะคะระหว่างเกรซกับบอยค่ะเนี่ยค่ะจะมานั่งอยู่ในตำแหน่งของรองกัปตันนะคะ ตัวของเกรซเนี่ยลุ้นตัวโก่งเลยทีเดียวนะไม่อยากได้สีเหลืองเพราะว่ากลัวว่าจะขับผิวมากเกินไปแต่พอเอาจริงๆแล้ว <laughs> ได้สีเหลืองบอยได้สีน้ำเงินท่ามกลางเสียงฮานะคะ
หนึ่งสองสาม แหมรบกวนทำไวนิวนะฮะกล้วยหอมจอมตนมาด้วยนะครับ แม่คุณครับ มาทั้งเหลืองทั้งส้มเลยนะครับผม มันทำไมต้องมาแซมอะไรกันเยอะแยะไปหมดครับ
อ๋อกังวลเรื่องเดียวกับพี่ป๋อเลยนะคะ
ค่ะ <laughs> แล้วก็มาที่ลูกทีม ตอนแรกฝั่งสีน้ำเงินเหมือนจะมีภาษีดีกว่า
ค่ะกับฝีปากของรองกัปตันก็คือบอยปกรณ์นี่เขาเชือดเฉือนฝั่งตรงข้ามนะคะ
แน่นอน เออ
ค่ะ
มีลูกทีมหมากปรินค่ะประเดิมเป็นคนแรกเลยนี่ก็เรียกว่าฮึกเหิมนะคะแต่เริ่มเหี่ยวเฉา
เพราะ
เห็นว่าพอได้เด่นคุณไปเป็นลูกทีมด้วยสำหรับทีมสีน้ำเงินนะคะแต่หลังจากนั้นก็ได้รับการกู้หน้าด้วยสมาชิกอย่างน้องนายนี่นะคะมีเคนภูภูมิมี Nadech ค่ะแต่ว่าพอเข้ามาเรื่อยๆแล้วทีมสีน้ำเงินเนี่ยก็ล้วนไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญด้านฟุตบอลสำหรับทีมสีน้ำเงินนะคะ
เอาเหรอคะขณะที่ทีมสีเหลืองเปิดสมาชิกด้วยมาริโอมอลเลอร์ท็อปจรนตอธนภพก่อนจะสะดุดด้วยอเล็กธีรเดชที่บนเวทีแซวว่า
ทำไมอะ
เป็นตัวไม่ได้นำโชคของทีมอะค่ะ ใช้คำดีๆแล้วนะคะ
เพราะว่าเล่นไม่เป็นแต่ก็ได้นักเตะฝีมือดีมาเข้าทีมนะมีเก่งชัชวาลเต๋าสม้ชายอเล็กซ์เรนเดลเพราะว่าและก็พระเอกสุดหล่อเต้ยพงศกรมีบอมธนินด้วยเจมส์มาเจมส์จิแจ็คเบทัสสร้างออร่าให้ในทีมสีเหลืองนะฮะ
โอ
ค่ะ
เออ
ส่วนไฮไลท์ช่วงจับฉลากที่ต้องบอกว่างานนี้ไม่พลาดหลายคนรอคอยเพราะว่าต้องโชว์ซิกแพคในการเปลี่ยนเสื้อกีฬาบนเวทีนี่คนที่ได้
คนไหนโชว์บ้างครับ
เด่นคุณ เดี่ยวสุริยนต์นี่แน่นอนแล้วก็พี่ปั้นจันของเราด้วยนะฮะ
ค่ะ
ได้เห็นไหมฮะ
นี่
นี่แหละค่ะ และคนที่ดูรู้สึกจะเสียใจที่สุดบนเวทีเมื่อทราบสีของตัวเองนะคะ ก็น่าจะเป็นนี่
พี่โป๊ป
โป๊ปธนวัฒน์เข่าทรุดไปเลยพอรู้ว่าตัวเองอยู่สีน้ำเงินเพราะเมื่อกี้ที่เราบอกกันไปไง
ทำไมอะครับ
อ๋อ
คะว่าทีมสีน้ำเงินเนี่ยเขาอุดมไปด้วยลูกทีมที่ไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านฟุตบอลสักเท่าไหร่ค่ะ
แต่ฝีปากดี
ก็ไม่รู้เหมือนกัน ด้านโลกออนไลน์ค่ะ พอทราบว่าใครอยู่ทีมอะไรก็ตั้งข้อสังเกตกันอุ้ยเขาไวนะคะ
ค่ะ
ว่าพระเอกจากซีรีส์สี่หัวใจแห่งคุณเขาทั้งหมากปริญ ณเดชน์บอยปกรณ์เนี่ยมา reunion อยู่ทีมเดียวกัน แล้วก็แซวว่าถ้าพี่โป๊ปจับได้สีเหลืองแทนสีน้ำเงิน
ค่ะ
ฝั่งสีเหลืองก็จะกลายเป็นทีมสิงห์จุฑาเทพเพราะจะมีทั้งเกรซเจมส์จิบอมธนินแล้วก็เจมส์มาโอ้เขาจับสังเกตกันดีจริงๆค่ะ
อ๋อเออนะ
อ่ะและอย่างที่เราทราบกันฝีเท้าอ่ะก็ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกพิสูจน์กันในสนามแต่ฝีปากเนี่ย
ค่ะ อันนี้น่าฟัง
เริ่มพิสูจน์กันได้เลยตั้งแต่จับสลากสีได้เชือดเฉือนกันนี่แหละค่ะ
เต็มที่ครับนะครับ กีฬาแพ้ชนะเป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องของ กีฬา แพ้เป็นพระ สีมันอย่างเงี้ยพระชัดๆเลยฮะ แล้วจะมาชนะอะไรใช่ไหมครับ
ชนะได้ถ้วย
แพ้เป็นพระ
ชนะได้ถ้วย คือไม่ใช่หล่ออย่างเดียวนะครับ ทีมผมนี่ต้องบอกเลยว่าทั้งหล่อทั้งอะไรครับ
หลับตาก็เตะจุดโทษเข้าครับ
แต่ต้องบอกเลยครับ แต่ละคนนี่ก็เรียกว่าเล่นบอลกันเป็นประจำครับ แต่ทีมนี้รู้สึกดูเหนื่อยๆเพลียๆครับทีม เพลียๆไม่เพลียไหมนั่งนานแล้วเนี่ยเราอะ
เนี่ยเราเก็บพลังไว้เพราะเดี๋ยวเราเอาไว้ปล่อยวันจริงนะคือคนเก่งอ่ะเขาไม่พูดเยอะครับผม
คนเก่งไม่พูดเยอะก็จริง เดี๋ยวดูในสนามเดี๋ยวรู้กัน
โอ้นี่แค่เริ่มจับฉลากเท่านั้นนะคะ
กัปตันกับรองกัปตันเนี่ยนะฝีปากเขานี่ใช้ได้เลย
มาฟังกลยุทธ์กันหน่อยดีกว่าค่ะ
มีด้วยเหรอคะ
เขาบอกเขามีนะคะ <laughs> ถามถึงกลยุทธ์การวางเกมและความมั่นใจเพราะเดี๋ยวจะเริ่มฝึกซ้อมกันอย่างจริงจังในวันจันทร์นี้แล้วนะคะกลยุทธ์เขาเป็นยังไงเดี๋ยวไปฟังกันค่ะ
ค่ะ
ผมรู้สึกเลยว่า ลงนิดเดียวก็ชนะ
เราไม่แพ้แน่นอนเราเก่งทั้งฝีมือและฝีปากครับผม
ไม่รู้เป็นอะไรยิงยังไงก็เข้าฮะ มันเป็นตั้งแต่เด็กแล้วครับ
หน้าตาก็กินขาด
ดี
ทางนู้นเนี่ยพี่ออฟนี่ไม่ใช่กุนซือนะครับ เป็นไต้ซือนะครับไต้ซือนะครับผม ครับผม
อ๋อเหรอครับ
นั่งแกนั่งแกก็ง่วงนะครับ บางทีต้องเอาเครื่องปั๊มไว้ด้วย
ตั้งแต่ได้สีมาคือชอบมาก สายเหลืองอ่ะ <laughs> ไม่เป็นไรนะ ถ้าใครเหนื่อยมาทางนี้ได้ดูแลให้เอง
3 4สายเหลืองสายเหลือง
จะเป็นกลลวงของการสงครามที่มันเกิดขึ้นในครั้งนี้ก็ได้ เราจะแกล้งเป็นผู้ที่อ่อนแอผู้ที่ไม่ยอมสู้แต่ วันนั้นผมมั่นใจว่า คนนี้คือคนยิงประตู ผมจะทำทุกวิถีทางให้เด่นคุณยิงประตูสีเหลืองให้ได้
ก็ไม่พูดเยอะครับฝั่งนู้นเนี่ยเขามีคนพูดเยอะหลายคน
อยากโม้โม้ไป ครับ พี่อะไรไม่ดีเลยนะ
ทำไมครับ
เล่นบอลช่องสามมา เกือบ20 ปีแล้วเนี่ยแบกถ้วยเจ็บไหล่แล้วคิดดู แบกถ้วยเจ็บไหล่แล้วคิดดู
ไม่บอกไม่บัฟ
ไม่ได้บัฟไม่ได้อุ้ยตายแล้วออก ทีวีเลยเนี่ย
สื่อทีวีเขา
ตายแล้ว2 3
ไม่ตอนแรกเปิดตัวมาผมเกรซจับได้ด้วยกันใจเสียเหมือนกันครับผมเพราะว่าทีมเราเนี่ยจะดูคล้ำไปเลยครับแต่ไปมาเราได้โอ้โหนี่ ปิ๊งเลยได้น้องต่อมาโอ้โห
เอาอเล็กมองข้ามไปเลยเหรอฮะ
อเล็กครับหลบได้น้องต่อมาได้บอมมาได้โอ้โหทีมเราสว่างสวัยขึ้นเยอะครับดูดีนะครับผมก็ดูดีไปด้วยครับผม
ตื่นเต้นครับเหมือนเดิมครับไม่มีอะไรมากครับก็อับอายทุกปีครับเตะก็ไม่เข้าครับผม ปีนี้เอาอีกครับ
ปีนี้แบบเดิมเลย
เอาแบบเดิมครับอับอายเหมือนเดิม
คือไม่เข้า
ไม่เข้าเหมือนเดิม
เอาแบบนั้นเลยนะ
ครับพี่
ล่างครับ
คือเวลาเล่นบอลเนี่ยนะพี่จะสอนให้ยิ้มเยอะๆเข้าไว้ อย่างอื่นช่างมัน ยิ้มเยอะๆเข้าไว้
ใช่ครับ ยิ้มทั้งเกมเลยครับ
ทีมคุณมีเด่นคุณผมมีตัวนี้เหมือนกันครับผม ผมมีจี๊ดจ๊าดเหมือนกันครับผม
ครับผมเชื่อว่าตอนนี้หลายๆคนอยากจะเอาชนะกันครับผมแต่ว่าการ งานฟุตบอลครั้งนี้เนี่ยจริงๆสร้างขึ้นมาเพื่อ
ขนาดนั้น
ความบันเทิงและเสริมสร้างความสามัคคีให้กับพวกเราครับผม
นี่พูดเป็นเรื่องเป็นราวเลย
เป็นเรื่องเป็นราว
แต่เวลาเล่นบอลน่ะ
ไม่เป็นเรื่องเป็นราว
สำหรับมหกรรมฉลองไทยทีวีสีช่อง 3 ครบรอบ 48 ปี We Will Love You จะมีขึ้นในวันเสาร์ที่ 10 มีนาคมนี้ ที่สนามราชมังคลากีฬาสถาน โดยปีนี้ยังคงมีขบวนพาเหรดแฟนซี จากละครเรื่องต่างๆ คอนเสิร์ตระหว่างพักการแข่งขัน ซึ่งจะถ่ายทอดสดผ่านทางช่อง 3 และช่อง 33 ตั้งแต่เวลา 12:15 น.ถึง 20 น.โดยจะเริ่มแจกบัตรเข้าชมฟรีในวันที่ 17 กุมภาพันธ์ ที่ลานกิจกรรมหน้า MCC Hall ชั้น 4 เดอะมอลล์บางกะปิ และวันที่ 24 กุมภาพันธ์ ที่ลานสปอตไลท์ชั้น 1 ศูนย์การค้าสเปลแอทฟิวเจอร์พาร์ครังสิตตั้งแต่เวลาบ่าย 2 โมงค่ะ